เกตเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ elisaproduct นะคะอยากจะมาเล่าเรื่องตำนานของเสือดำนะคะ ซึ่งโยงใยเกี่ยวกับ elisaproduct ตัวตำนานเสือดำเกี่ยวข้องอะไรนะคะ ช่วงเวลาที่ประมาณ 2521 นะคะ มีเสือดำตัวหนึ่งมาอยู่ที่ใจกลางเมืองกรุงเทพของเรานะคะ อยู่ที่มักกะสันเนาะ จากนั้นเนี่ยในช่วงเวลาที่ปีเกิดนั้นนะเกดก็โดนล้อนะคะว่าเป็นดำมักกะสันนั่นเอง มันเลยเป็นที่มาของเอลิซาอย่างไร ก็มีว่าตำนานของมันเป็นยังไงบ้าง ก็เสือดำ หลุดออกมานะคะ ไปอยู่ที่มักกะสันตรงสุสานรถไฟนะคะ จากนั้นบ้านแถวนั้นนะคะ คนในหมู่บ้านนั้นก็มีเลี้ยงสัตว์เนาะ สัตว์ก็หายไปตัวหนึ่งสองตัวหายไปในระยะเวลาใกล้ๆเคียงกัน จากนั้นต่อมาเป็นไงคะ ชาวบ้านเนี่ยก็เลยลือกันว่ามันมีเสือสมิงนะคะ ก็คงน่ากลัวก็คงเป็นเรื่องที่หวาดกลัวกันพอสมควรแถวๆในละแวกนั้นแหละ ก็ 2 ปีให้หลังมานะคะ เขาก็มาจับได้ว่าเจ้าหน้าที่นะคะ ไปปล่อยเสือตรงนั้นนะคะแบบให้เกิดกระแสขึ้นทางจิตวิทยาเนาะแล้วก็ไปเขียนข่าวได้หรืออะไร สรุปนะคะเรียกว่าดำมักกะสัน เพราะว่าดำเหมือนเสือดำตัวนั้นที่มัน โดนแบบปล่อยทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็โดนเจ้าหน้าที่ก็โดนจับไปโดนล้อว่าเป็น ดำมักกะสัน
คือแบบไม่ทานขนมหรืออะไรเลยที่เป็นสีดำ
เฉาก๊วยก็ไม่ทานนะคะ แล้วก็ชอบแบบทาแป้งเด็กอะทาแป้งเด็กขาวๆโบะหน้าโบะ
ต้องการที่จะปกปิดความดำของตัวเอง
ก็ออกมาเล่าให้ฟังได้เพราะว่าตัวเองก็แบบขาวขึ้นนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงว่ากะขาวเพราะว่าปกติตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ได้ขาวอยู่แล้วอะค่ะอยู่สีน้ำผึ้งเนาะ
คือทุกคนในบ้านเนี่ยเขาขาวกันหมดมีเราคนเดียวอะ เฮ้ยเขาขาวกันหมดเลยอะ
ทำยังไงถึงจะตอบโจทย์เราแบบสวยขึ้นมั่นใจขึ้นทำงานข้างนอกก็แบบรู้สึกมั่นใจไม่รู้สึกแบบเป็นปมด้อยอีกต่อไป ให้มีผลิตภัณฑ์เนี่ยขึ้นมานะคะ ก็เลยกลายเป็นเอลิซามิลทานาคาครีมตัวนี้นะคะ ปลอดภัยมันคือสมุนไพรเป็นท่อนไม้ที่แบบว่า เป็นแท่งๆแล้วก็ฝนกับหินนะคะ แล้วก็เอามาทาหน้านะคะสรรพคุณของมันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมารวมอยู่ใน elisaproduct ในหลอดนี้หลอดเดียวเลยนะวิตามิน E น้ำมันมะกอก น้ำนม คือทุกอย่างเนี่ยจะผสมกันอยู่ในเอลิซามิลทานาคาครีมเราก็เลยลองใช้เอง เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงให้เราได้สวยเหมือนคนอื่นเขานะคะ เราก็ไปใช้ทานาคาจนทำให้มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ใช้มาอย่างต่อเนื่องจริงๆ จะแบบเนียนขึ้นด้วย แล้วก็ ไอ้พวกผดผื่นอะไรเงี้ยค่ะ มันสามารถช่วยได้
ทำให้หน้านี้แบบนุ่ม
สมุนไพรเนี่ยมันก็ปลอดภัยมากสำหรับเรานะคะและผลิตภัณฑ์ที่แบบมันทำให้เราสวยด้วย แล้วก็มั่นใจสวยปลอดภัยนะคะ จากสมุนไพรที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วด้วย คือตัวนี้เอง ตัวเองดีขึ้นแล้วถึงว่าผิวของตัวเองเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วจริงๆ จากสมุนไพรทานาคานี่แหละค่ะ